สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ครั้งสำคัญของคุณผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งมนุษย์ทุกคนย่อมมีจุดเปลี่ยนชีวิตด้วยกันทั้งนั้น จะดีจะร้ายเจอแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ สิ่งดีๆก็รับกลับไป อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกสิบถ้วยนะคะ ห้าเหรียญ ห้าดาบนะคะ เก้าเหรียญ หนึ่งไม้เท้า อัศวินเหรียญนะคะ มูน เก้าไม้เท้า หนึ่งถ้วย แล้วก็ใบสุดท้าย King of Wands ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะ น่าจะเจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีนะ ที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะคะ คุณมีครอบครัวนะที่คอยเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ คอยเอาใจใส่ดูแลนะ คอยสนับสนุนคุณในทุกเรื่อง ทำอะไรก็ตามนะ ก็จะได้รับกำลังใจที่ดีมากๆ จากคนในครอบครัว จากคนรอบตัวนะ ที่ดูแลใส่ใจคุณเป็นอย่างดีนะคะ บางทีชีวิตคนเราอ่ะมันมันอาจจะต้องขับเคลื่อนด้วยกำลังใจล้วนๆเลยนะ กำลังใจนี่แหละที่จะทำให้เรามีแรงกระตุ้นนะ ต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้นะคะ ก็เป็นราศีที่จะมีครอบครัวที่มีความสุขนะ ที่เป็น แรงสนับสนุนที่ดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะคะนะ หรือไพ่กำลังสื่อว่าคุณอยากที่จะดูแลคนในครอบครัวให้มีความสุขก็ได้นะ อยากจะประสบความสำเร็จให้เขาเห็นนะ อยากให้ครอบครัวมีความภาคภูมิใจในตัวคุณนะคะนะ ก็ครอบครัวนี่แหละถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะ ก็เป็นพลังงานที่โดดเด่นนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะอ่าแล้วก็มาที่ไพ่ ห้าเหรียญนะคะ เรื่องของการเงินนะเป็นช่วงที่คุณอาจจะ ค่อนข้าง ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเพิ่มขึ้นก็ได้นะจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหานะการเงินทั้งปัญหาหนี้สินที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวายนะคะนะอาจจะติดขัดบ้างในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่จะทำให้คุณรอบคอบในการใช้จ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นนะหรือต้องทำงานหาเงินนะตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยก็ได้นะคะนะการที่เราแบบมีปัญหานะหรือกำลังเจอ อุปสรรคอะไรอยู่มันก็จะทำให้เรานะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นด้วยก็คือจะใช้จ่ายเงินนะให้มันรัดกุมมากขึ้นคือคิดเยอะขึ้นนะคะในการใช้จ่ายเงินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและเชื่อเลยว่าคุณก็จะ สามารถที่จะเคลียร์หนี้สินได้นะการเงินจะค่อยๆเริ่มฟื้นคืนตัวดีขึ้นคุณจะหาเงินได้มากขึ้นนะคะจากความขยันจากความเพียรพยายามมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นผลกระทบมาจากการของการกระทำของเราในอดีตนั่นแหละนะในอดีตเราอาจจะใช้เงินเกินตัวนะใช้จ่ายเงินโดยขาดสตินะบางทีก็อาจจะ มีปัญหาเรื่องของ การทำงานที่มันจะหรือการทำธุรกิจก็ได้ที่มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จมันก็พลอยทำให้เรามีปัญหาการเงินตามมานะคะแต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนนะวิธีการหาเงินปรับเปลี่ยนวิธีการใช้จ่ายเงินมันก็จะทำให้สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างน้อยก็มีไพ่นะเก้าเหรียญนะปรากฏขึ้นด้วยอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือเรื่องเงินให้กับคุณให้โอกาสคุณในการสร้างเงินสร้างรายได้ก็ได้นะคะหรือเป็นจุดหักเหนะจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณต้องหาอะไรทำใหม่ๆก็ได้นะมีไพ่ หนึ่งไม้เท้านะเป็นดวงชะตาที่จะได้ดิบได้ดีจากการทำอะไรใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่หรือคิดใหม่ทำใหม่ก็ได้นะคะอะไรที่มันเดิมๆวิธีเก่าๆมันอาจจะทำไม่สำเร็จแล้วก็ได้คุณก็เลยมานั่งคิดเออเราลองหาอะไรทำใหม่ๆดูซิซึ่งการปรับเปลี่ยนความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆนี่แหละที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นการได้ไขว่คว้าโอกาสแสวงหาสิ่งดีๆสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณเพิ่มมากขึ้นบางท่านอาจจะกำลังมองหางานใหม่ที่มีความมั่นคงมากกว่าเดิมที่มันเข้ากับที่มัน สามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ก็ได้หรือบางท่านนะทำธุรกิจนี้มันไม่โอเคมันไม่เติบโตไม่ประสบความสำเร็จก็ถึงคราวที่คุณต้องนะหยุดทำธุรกิจนั้นแล้วก็ลองเปลี่ยนนะคะไปทำธุรกิจอย่างอื่นนะที่มันอาจจะผิดแผกไปจากเดิมแต่สิ่งใหม่นั่นแหละที่มันจะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะไพ่กำลังสื่อว่าบางทีถ้า บางสิ่งบางอย่างเราพยายามแล้วทำเต็มที่แล้ว ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะไม่ควรที่จะดันทุรังนะ อาจจะต้องปล่อยมันไปนะ แล้วก็ไปเริ่มต้นในสิ่งใหม่ที่มันจะดีมากขึ้นกว่าเดิม อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลง ทุกๆการเริ่มต้น ก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็นดวงชะตาที่จะได้เจอจุดเปลี่ยนที่ดีจากการเดินทางนะ อัศวินเหรียญนะคะ การเดินทางที่จะนำมาซึ่งความโชคดีนะ แล้วก็เงินทองมากมาย รวมถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานด้วยนะ เหมือนกับว่าถ้าเราเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนจากสิ่งไม่ดีไปสู่สิ่งที่ไปสู่สิ่งใหม่ มันก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ ใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับขนส่งสินค้า หรือธุรกิจท่องเที่ยวนะ ธุรกิจเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง การลงทุน ธนาคารสถาบันการเงินนะ ก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆ หรือคุณอาจจะกำลังวิ่งวิ่งเต้นเรื่องเงินอยู่ก็ได้นะคะ วิ่งเต้นเพื่ออาจจะไป ขออนุมัติเงินนะจากสถาบันการเงินก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติ แต่ก็สื่อว่าอย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มถ้ามันไม่จำเป็นนะคะ แต่ถ้าเรานำเงินนั้นนะมาทำในสิ่งที่มันจะก่อเกิดผลกำไรผลตอบแทนที่ดีนะก็ทำได้นะคะ แต่เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลวางแผนให้ดี ก็จะสามารถนะนำนำเงินก้อนนั้นมาบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมีนทำหลายสิ่งหลายอย่างนะไม่ใช่ทำอยู่หน้าที่เดียวนะคะ บางคนทำงานประจำแล้วก็อาจจะต้องทำงานเสริมงานเพิ่มนะจะมีรายได้เข้ามาหลายทาง เป็นช่วงที่คุณอยากจะ พัฒนาตัวเองหรืออยากจะมีอะไรที่มันเป็นของตัวเองก็ได้นะคะเป็นช่วงที่คุณกำลังเติบโต คนเรายิ่งเติบโตมันก็ยิ่งเหนื่อย แต่มันเป็นการเหนื่อยที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณ ความเหนื่อยนะ ความขยัน ความเพียรพยายามนี่แหละ ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ครั้งสำคัญของคุณ ที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จนะ รวมถึงความใจสู้ด้วยนะคะนะเหนื่อยแต่ถ้าไม่สู้นี่มันก็ไม่สำเร็จได้ ความใจสู้ ความไม่ยอมแพ้นะไม่ล้มเลิกความตั้งใจทำอะไรทำจริงไม่เหยาะแหยะนี่แหละ ที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญ ที่จะนำพาคุณไปคว้าความสำเร็จมาครอบครองได้นะคะเนี่ยได้รับพลังงานดีๆ พลังบวกนะจากคนรอบตัวจริงๆด้วยนะคะ อาจจะได้รับกำลังใจดีๆ จากคนรักคนใกล้ชิดนะหรือจากมิตรสหายก็ได้นะนอกจากครอบครัวของคุณแล้ว คนรอบตัวก็คอยดูแลนะ support เอาใจใส่ดีมากๆนะคะ เหมือนกับว่า สมมติว่าเราไม่สบายนะก็จะมีคนมาดูแลมาช่วยเหลือนะคะมาเอาใจใส่เราทำให้เรารู้สึกดีหรือบางทีเราอาจจะกำลังเครียดๆกับชีวิตมีความทุกข์นะเหมือนเราได้เจอใครสักคนที่เราสามารถพูดระบายนะทำให้เรารู้สึกดีเพราะว่าเขาคนนั้นรับฟังเรานะคะคอยแนะนำเรานะอาจจะไม่ช่วยอะไรเราได้ไม่เยอะแต่อย่างน้อยแค่เราแค่พูดระบายออกมานะความอัดอั้นตันใจออกมามันก็จะทำให้เราเบาใจลงมีความสุขมากขึ้นนะคะก็จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่คุณจะยังคงมีความหวังนะกับการใช้ชีวิตแล้วก็มีแรงฮึดสู้นะในการทำสิ่งต่างๆต่อไปด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนก็คือเรื่องของอารมณ์นะบางครั้งบางคราวเราอาจจะ ใจร้อนขาดสตินะทำในสิ่งที่มันไม่ดีออกไปนะอาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะจุดเปลี่ยนชีวิตมันจะดีไม่ดีบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเราด้วยนะความอดทนหรือการมีสติจะช่วยทำให้สถานการณ์ที่มันดูแย่มันพลิกกลับมาดีขึ้นได้หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะสอนให้คุณรู้จักการปล่อยวางอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะโดยเฉพาะสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปนะเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงที่มันจะเกิดขึ้นเรียนรู้ปรับตัวนะคะเข้าใจก็จะทำให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็อย่าไปใส่ใจนะกับสิ่งที่ไม่จำเป็นกับชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นคนแย่ๆนะหรือคำพูดในแง่ลบที่มันจะบั่นทอนจิตใจเรานะถ้าเราไปจดจ่อมาไปหมกมุ่นกับพลังงานไม่ดีมากไปมันมันเหมือนจะทำให้เสียพลังงานชีวิตเปล่าๆเราไปมุ่งมั่นนะกับสิ่งที่ดีนะเป้าหมายของเราจะดีกว่านะคะนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่นะอยากจะสื่อบอกกับชาวราศีมีนนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยไพ่ Kings of Wands จุดเปลี่ยนชีวิตของคุณที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือการที่คุณได้พบผู้ใหญ่ใจดีนะที่จะให้โอกาสคุณเมตตาคุณสนับสนุนคุณนั่นเองนะคะนะก็จะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าในอาชีพการทำงานในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆด้วยนะมีผู้ใหญ่ใจดีที่ให้คำแนะนำนะคอยชี้แนะหรือเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับเราก็ได้นะคะที่จะทำให้เราหลุดพ้นนะจากปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นไปได้นะก็จะมีคนช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีขอให้มีความกตัญญูนะต่อคนที่ดีกับเรานะคะคนที่เป็นพลังบวกให้เรานะคนที่ support เราช่วยเหลือเราใจดีกับเรานั่นแหละนะเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณคนกลับไปความกตัญญูก็ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะที่จะ ยิ่งทำให้ชีวิตของคุณได้เจอจุดเปลี่ยนที่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ และนี่ก็คือคำทำนายสำหรับชาวราศีมีน ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินได้เงินนะ คิดทองได้ทอง เฮงปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ